สบายดี
บอกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เปิด
ดูดิ
ไม่ดูไม่กินเลย
ทำไมมันไม่ทำหรอ
ใช่
ว่าจำไม่ได้
อ๋อเหี้ยมันต้องมันต้องไม่กด
ไหลไหล
สิบหกสิบหก
อ๋อ เนี่ยตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ Setting General iPhone
เย็นได้
เหี้ย
เฮ้ยแม่งโคตรวะ
โอ้
ไม่ใช่อะไรวะเออเย็นได้
ยังไงเนี่ย
มาจ้านะว่าสิ่ง
ไม่เป็นไร
ได้คะแนนเท่ากัน
ไม่เอาครับจ่า
ได้คะแนนเท่ากัน
ได้คะแนนเต็มวะ
ได้ห้าเลย ใส่ใส่ AirPods ไว้แล้ว
ได้ได้เตอร์เดี๋ยวกูแอปบอก
เรียงยังไงอ่ะเขาเรียงเลยป่ะห้าคำ
ไม่เรียงเขาถูก
สุ่มแบบเรียงเลย
ใส่ AirPods ไว้แล้วโทรหากู
ได้ได้
โทรมาเดินมาแล้วก็บอกให้ก่อน
แผนแตกเลย
เสียงดังอ่ะเสียงดังอ่ะ
กูเสียงดังไหมวะสี
บอกครับ
อาทิตย์หน้ายังท่องได้อยู่ครับ
อาทิตย์หน้ายังท่องได้อยู่ครับ ที่หน้าได้เต็มที่
อาทิตย์หน้ายังท่องได้อยู่
เอาดีกว่า
แย่อะไร อะไรวะ
เตอร์แตกจะได้เตอร์แตกแล้ว
แตกแล้วแตก
แตก
โทรหากูติโทรหากู
ได้เตอร์
อีกกี่นาทีหมดครับวะสิ
นะ
เอาก่อนเอาก่อน
ต้องมีอะไรบ้างเตอร์รายชื่ออะไร
ลายสี่เก้าแปดหนึ่งห้า สี่เก้าแปด
ไม่เป็นไร
add มา add มาแล้วส่งอีโมจิมา
เรื่องนี้เท่าไหร่
ในไลน์ชื่ออะไรวะเ
ไม่จะเช็คเท่าไหร่
อ๋อว่าติดอยู่ด้วย แล้วแล้ว ส่งไปข้อความไปใช่ไหม
เดี๋ยวข้ามยังบอกแล้ว เฮ้ยวสิน สินกี่นาทีแล้ว
เฮ้ยจะได้
ตอนนี้หมดกี่นาทีอ่ะ
เอา เดี๋ยวมีเอา
โทรหา โทรหาใส่อะไรอยู่อ่ะ
เออใส่ครับ
โอ้ใส่หอดอะไร
เอาความดี
แตกหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้เต้
แผนแตกไอ้เหี้ย
มึงทำงานกูเลยทำไม
ไม่มีอะไรครับโอ้
มึงทำงานกูเลยทำไม
แผนแตก
เอาฟังเพลงไม่ได้เหรอ
โอ้แผนแตก
ดีไหม
เรื่องผมฟังเพลงแล้วมีสมาธินะ
ไอเต้เอ้ย
ฟังเพลงแล้วมีสมาธิในการท่อง
เออใช่ถูกครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าเหยียบ
ไม่ได้
โก
ทำแบบนี้เพื่ออะไรวะเต้ชิ
ไม่หรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนอื่นทำแทน
ไอ้แล้วที่โวโวชีนี่หายไปไหนหมดเนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว
แปดเก้า
เจอแล้ว
สิบสามสิบเจ็ดสิบแปดไม่ใช่ไอ้เหี้ยนะสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เดี๋ยวจะทำไง
ยี่สิบแปด
หลัง
สามหกชีสอยู่ไหน
เอาใหม่เอาใหม่วะเต้
ไม่ได้ทางที่สองไม่ว่า
จะมานี่จะมานี่เรายังไม่ได้กันเรา
ไม่นั่งเลยว่าเราก็พูดแล้วก็นั่งเลย
มาครับอาจารย์ชื่อยิ่งเหมาะสมครับ
เออไปที่เหมาะสมห้า
เย็นชี่
สองวัน
อากาศครับ
โอ้ยมัน
โอ้ย โอ้ย
ไปประเทศอื่นแล้ว
อะไรวะปัจจุบันอ่ะปัจจุบันอ่ะสิบหก
ในในที่ไม่ได้ไปที่เรามา
กินก็ได้ครับแยกได้
ไปเดิมอีก
ปัจจุบันครับ
ขนาดเราพี่โห
เยนเตอร์ เกียร์เกียร์เกียร์
อาม
เกียร์ เกียร์
ไว้ไหน
เกียร์เตอร์ครับ
นี่ไง
เกียร์เตอร์ครับ
นี่ไงจ้ะ
โอ้รู้สึกว่าครับอาจารย์
อะไรเพื่อน
เกียร์เตอร์รู้สึกว่าครับ
โห เอาไปแค่นี้มาเพื่อน
แล้วแกสิบหกมา
ไอ้ของมึงใช่ไหมเนี่ย แจกให้
สิบหก
โก้ครับ
โอ้กูเว้ยที่ผมเนี่ย
แล้วสิบหกตัวจริงส่งมายังเนี่ย
ยากเลย
สิบหกตัวจริง
วายประมาณ กู ส่งไปงานนั่งกู
สิบหกตัวจริงคือใครเนี่ยเอา
กูนับกูนับ
เตียเตอร์ครับ อย่างไรอ่ะ
เจ็ดเจ็ดเตอร์ไง
แฟนอย่างไร เออ
เปลี่ยนแล้วนะ
อะไรยัง เปลี่ยนไม่ได้ครับเปลี่ยนเลยได้ เปลี่ยนเลยได้ครับอาจารย์เอ้า
เอา
เปลี่ยนเลยยากครับอย่างไร ที่สามครับ
นี่โอ้เนี่ยเนี่ยไป
อ้าว
ดีว่าสิ่งเก่งจัด
ไม่ห้าครับห้า
เอาดีว่าตีนดังสนิทเอาดีแชท
คือความจริงความจริงคือว่าติดทั้งหมดแล้วไง
ใช่ถูกต้อง
สอบปฏิภาณได้ห้าอยู่ไหมครับ
ว่าตีนพูดด้วยตัวเอง
อ้าวจริงปะเนี่ย
ไป
ตกใจหมดเลย
ช่วยอย่างเดียวเลยคนนี้ช่วยอย่างเดียวเลย
โอ้
เฮ้ย
จานครับ
ยี่สิบเอ็ดอยู่ไหนล่ะ ยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้
ส่งหมดแล้วนะจ๊ะ
เออทำไมระบายสีมาแค่นี้มันจะได้เท่าไหร่กันเชียว
แล้วแต่ไม่ให้
ไอ้ได้แต่อะไรอะไร
ส่งแค่นี้ให้เลยเดี๋ยวแต่ ไม่เจอ
นี้
สบาย
ฮะ
ยัง
ไม่ฟัง
อะไร
เฮีย
ทำไมลงที่หลังแค่นี้
แล้วความผิดต้องผิดนี่ แล้วยังไง
ไปถึงเท่าไหร่เนี่ยสักแปดไงครับ
ไม่ได้
ไปไอเลย
ห้าแล้วหกมีใครจะคัดแทนท่องอีกหรือเปล่า
ครับ
ผมครับเหรอ
ได้ห้าไหมครับได้ห้าไหมครับ
คนที่คัดมาได้แค่สามครับบอกไว้ก่อนเลย
แล้วผมต้องคัดกี่จบอ่ะ
ผมเหลืออะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะเพื่อนคัดมากี่คน
ช่วยด้วย
นี่พี่เบส
ช่วยด้วย
ผมเหลืออะไรบ้างครับ
ห้อง
ฝัน
ตายเหี้ยพ่อตาย
พี่เบสคัดมากี่ศพเนี่ย
ไอ้ว่าติดหยิบไอ้น้ำยืมห้องใหม่แล้วออก
ผมก็คัดหกคนไงอาจารย์
หกศพใช่ไหมหกศพ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
หกศพสามคะแนน
ได้ครับ
ก็ให้อาจารย์ให้แค่สามอ่ะ
ครู
ใช่ไหมหรือให้ห้า
จบแล้วครูบอกว่า
ห้าครับ
ไม่
จบแล้วศูนย์จุดห้า
เออ ก็หกจบมาได้แค่ศูนย์แค่หกจบ
ไม่เขาให้เต็มที่แค่สามไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
เออก็ถูกแล้วครับ
ไม่ใช่มึงอะไรเนี่ย
เออเออแล้วอะไรอะไรเราก็
เออมึงอะไรอ่ะ
ถูกแล้วนี่หว่า
เออกูดู
มึงอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะ
แล้วบทใหม่
ไม่โคตรเวทคณิตอ่ะ
ไม่ทำใช่ไหมครับ
มึงได้สาม
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ยี่แปดอยู่ไหนนะยี่แปด
โมโต้อะ
ว่า
ยี่แปดอยู่เปล่า
ตายยังไงวะ
ปานาวิท อยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับอยู่นี่ครับ
ปานาวิทเทอมครึ่งเทอมแรกเราไม่มีงานเลย
ผมไม่ว่าส่งให้เราน้องก็ไม่บอกส่งแล้วว่า
โอ้ยวันนี้มันเด็กตัวแรงแล้วอ่ะ
ครึ่งเทอมแรกอะเหรอ
เด็ก
เฮ้ยเราติดศูนย์แล้วเนี่ย
เอาอะไร
เนี่ยเหลือแค่พ่อไปรอถนนบ้านตลอด
สามห้าเราติดศูนย์แล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยรถไม่ชอบตัดหน้าด้วย
สามห้าขออีกหน้าหน่อย
เราไม่มีแต่ตื่นเต้น
ป่าอะไรบารี่ จบแล้ว เห็นแม่ แค่นี้เหรอ จบแล้ว อ๋อ
ไม่ตายแล้วเลย
เออไอ้เหี้ย
ชอบเอา ดูดูอะไรที่อะไรไม่ได้
ว่า
ไม่ได้
เฮ้ยห้องนี้คะแนนโหว่งเยอะมากเลยอ่ะ ติดสุดนะเนี่ย
เอาแล้วกู
ยี่ห้าห้องได้ห้าใช่ไหม
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไลน์
เลขที่แปดติดสุดนะเนี่ยแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เหี้ย
เก้าด้วยเหรอ
สิบสาม
กูหารูปใหม่ก่อน
สิบหก
เก้าด้วยเหรอ
เก้าครึ่งหลังมันมีแค่ชีตอันเดียวเองครับส่งมาแค่อันเดียว
สิบสามอ่ะ สิบเจ็ดติดศูนย์ไหมครับ
เออไอ้เหี้ยกูจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เองกูเห็นรูปโปรไฟล์ห้อง
มันมีอะไรต้องส่งบ้างครับมีท่อง บทสี่สองครั้งมีสมุดคัดหนึ่งครั้งแล้วก็ storyboard อีกหนึ่งอัน
รถเก่า
เต็มทั้งหมดสามสิบคะแนน ตอนนี้เรามีอยู่ห้าคะแนน ลองหาท่องบทสี่คะแนนได้ storyboard storyboard ยังไม่ได้เช็คนะเดี๋ยวไปดูอีกที อันนี้ออกแค่ข้างหลังบทสี่ เออ ก็จะคัด คัดได้ครับ
ไม่เอา
จะคัด ไอ้ใครจะไม่ท่องบทสี่ไปคัดมาเหมือนเดิมนะ
เท่าไหร่ครับ กี่บทครับ
หกจบครับ
เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
แต่ยี่สิบห้าครับ
เอาได้กี่คะแนนครับ
นะ
เอาได้สามเลย
ได้ครับได้ สามสามอ่ะ
เต็มปะวะ
เอาไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนโปรไฟล์
ถ้าอยากได้เพิ่มนี่คัดเพิ่มได้ไหมครับ ครับถ้าสมมติอยากได้สี่ได้ห้านี่ก็คัดได้ขอ
สัปดาห์หน้าก็น่าจะได้ตามงานแล้วไม่น่ามีอะไรแล้ว
ไม่ได้ครับมันมีเป็นแค่ครึ่งเดียวครับ เฮ้ยหมดข้าวแล้วไปได้แล้ว ส่วนใครคิดว่าติดศูนย์ก็ไปส่งงานด้วยอาทิตย์หน้า
โอ้ที่สุดได้เลย
ครับ
โอ้ภาษาจีนมันต้องได้เกรดมากกว่าสองหรือเปล่า ใช่ แบบง่ายๆเอาได้คะแนนง่ายหรือเปล่า ต้องเขาบอกให้ไปได้เลย หกสิบคะแนนมันหกบวก
เฮ้ยใครเสร็จแล้วไปได้เลย
เจ็ดสิบได้เลยเหรอไปนะ
เหี้ย
แค่เก็บ คะแนน ได้สิบคะแนน ได้เก็บสาม การมันไปที่ ขอสิบคะแนนทำไมส่งไปแล้ว
ใครจะไม่ท่องบทสี่คัดมาเหมือนเดิมได้นะหกจบ
เอเลี่ยนเลย
หกจบ หกจบได้กี่